สวัสดีครับ พบกับเนลอีกแล้วนะครับ วันนี้เนลมาอีกครั้งนะครับที่ AIC Clinic นะครับทำต่อเนื่องเลยจากคราวที่แล้วเนี่ยไปทำรักษาหลุมสิวด้วยวิธีการ Air Dissection นะครับสองรอบแล้วเนาะคราวนี้นะครับคุณหมอบอกให้เนลนะฮะไปทำเป็น ดี เอ็น เอ Booster นะครับ ดี เอ็น เอ Booster คืออะไรนะครับ จะเป็นการฉีด Hyaluronic Acid นะครับมีส่วนผสมวิตามินนะครับแล้วก็ พี ดี อาร์ เอ็น นะครับที่เป็นส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ นะช่วยในการฟื้นฟูนะหลุมสิวที่ตอนคราวที่แล้วทำ Air Dissection ไปจะเป็นการเอาเข็มนะครับ แทงเข้าไปเพื่อทำลายพังผืดของหลุมสิวนะครับ คราวนี้แหละสามสิ่งอย่างเนี่ยที่เราจะฉีดเข้าไปนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูหลุมสิวนะครับ แล้วก็ผิวหน้าของเราเนี่ยให้ใสมากกว่าเดิมนะหลุมสิวคงตื้นขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าเนลน่ะจากคราวที่แล้วที่ทำไปสองสามรอบเป็นยังไงบ้างนะครับ บอกเลยว่า เนลเนลโคตรพอใจนะครับ เนลชอบมากนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนลกังวลเรื่องหลุมสิวมานานมากนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เล่นกีฬานะครับเหงื่อเหงื่ออะไรทำให้เป็นสิวง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นรอยสิวเป็นหลุมสิวแรงต่างนานาพอมาที่นี่นะครับ เนลทำแค่สามครั้งเองนะ ตอนนี้ถ้านับครั้งนี้ด้วยเป็นครั้งที่สามเองนะ ทุกคนทักหมดนะครับ ทุกคนทักไม่ว่าจะเป็นคนที่เจอกันบ่อยๆ คนที่ไม่เจอกันบ่อยๆนะครับ ทักหมดเลยว่าเนลหน้าใสขึ้น วันนี้เดี๋ยวไปทำ ดี เอ็น เอ Booster นะครับ เดี๋ยวเนลจะแอบถ่ายมาให้ดูว่าขั้นตอนอะไรเป็นไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเราได้อะไรจากการทำครั้งนี้ โอเค เมื่อกี้นะครับคุณหมอได้แอบบอกมานะครับว่าสำหรับการทำ treatment ดี เอ็น เอ Booster ครั้งนี้นะครับ มันช่วยอะไรได้มากกว่าที่เนลคิดเยอะนะครับหนึ่งมีในเรื่องขอบตาดำนะครับ โอ้โห เนลเป็นค่อนข้างเยอะนะครับ นอนน้อยนะครับ แล้วก็เรื่องริ้วรอยต่างๆ นานาเนี่ยมันจะช่วยทำให้มันดีขึ้นด้วยนะครับ ซ่อมแซมผิวนะครับ ให้ดูเปล่งปลั่งขึ้นมาแน่นอนนะครับเนลบอกเลยว่าเวลาเราหน้าใสขึ้นมาเราทำอะไรเราก็มั่นใจนะครับ คราวนี้แหละทั้งหน้าใสนะครับ ขอบตาไม่ดำนะครับ ริ้วรอยดีขึ้น เพราะว่าอะไรชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่า ดี เอ็น เอ Booster นะครับ แค่ชื่อก็ชนะแล้วนะครับ ดี เอ็น เอ Booster นะครับ หน้าใสลดสิวและริ้วรอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง
เดี๋ยวคลีนหน้าแล้วนะครับ แล้วก็พอคลีนหน้าเสร็จเดี๋ยวเราก็จะต้อง ขึ้นเขียงกันนะหยอกหยอกหยอก
ตอนนี้นะครับ ยาชาครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทำแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าทำอะไรบ้างนะทำยังไงดีกว่า ดูว่าทำยังไงดีกว่า ไม่เจ็บหรอกนะครับ ทายาชาหลอกๆไปงั้นแหละขู่ๆ
มันช่วยแบบหน้าขาวใสขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นวดเย็น
เย็นใช่
สบายเลยครับหลับเลย
ลูกค้าหลับจริง
อืม มันมันมีอะไรบ้างนะครับ
มีวิตามินค่ะ มีวิตามินแล้วก็มีตัวน้ำเลี้ยงสเต็มเซลล์
อืม
ใช่
หน้าใสขึ้นเนาะ
ทำให้หน้าขาวใสขึ้น
อืม
เป็นสูตรเฉพาะของคุณหมอ
สุดยอดเลยครับ แล้วคราวที่แล้วเนี่ยก็หลับจริงๆอ่ะ
<laughs>
อืม ก็ผ่านไปแล้วนะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ จากที่เนลได้ไปทำ ดี เอ็น เอ Booster มานะครับ บอกเลยว่าหน้าเนลเนี่ยใสขึ้นนะครับใสขึ้นเยอะจริงๆ เนลพอใจที่สุดเลยนะครับขอบคุณทาง AIC Clinic ด้วยนะครับ ลองดูหน้าเนลอีกทีเนาะหน้าเนลก็จะประมาณนี้นะครับ มีสิวนิดหน่อยนะครับ จากแต่เนลบอกเลยนะครับ หน้าเนลใสขึ้นมากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวดูจาก ความขาวใสจากการที่ทำ ดี เอ็น เอ Booster มาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ลองไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการปรึกษาคุณหมอก่อนทำศัลยกรรม หรือการปรึกษาคุณหมอก่อนทำคุณหมอจะให้คำปรึกษาต่างๆ นานานะครับ ให้เหมาะสมกับผิวหน้าของเราได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวเนลเองนะครับเนลมีปัญหามาค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้ไปทำมาหลาย ๆ คลินิกนะครับ โดยที่เราไม่ได้รู้เลยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วหน้าเราเนี่ยต้องการอะไรนะครับ สุดท้ายนะครับเนลได้ไปปรึกษาคุณหมอนะครับ คุณหมอให้คำแนะนำได้อย่างดีมากนะครับ consult เนลได้อย่างชัดเจนกระจ่างนะครับ แล้วก็น่าเชื่อถือมากที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณ AIC Clinic อีกครั้งนะครับ